อ่านะครับทักทาย
ว่าแล้วไอ้ท็อปไม่มีแรง ป้าคาลำสมอ่ะ
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะครับเราอยู่กันในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับเป็นเหลี่ยมหลังเท้าขั้นเทพนะครับท็อปจันทบุรีต่อสองหนึ่งนะครับเจ้าแซกกับเจ้าบูธสายสามนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกท็อปจันปากเขาให้ ทักทายคุณกัปตันนะครับสวัสดีครับ เราอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ ในเหลี่ยมหลังเท้านะครับ เอาเสิร์ฟมาท็อปจันเปิดหนึ่งเอาเข้าป่าเข้าดงไปแล้วไปแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวฟังแต้มนะครับ
ทำก่อนทำก่อนไปล่ำสามร้อย
สามต่อศูนย์เจ้าแซกเสิร์ฟมาท็อปจันเปิดหนึ่งยกขึ้นไปท็อปจัน เรียบร้อยยืนเตะแล้วครับท็อปจันนะครับ เอาละครับแต้มตามนะครับที่ศูนย์ต่อสามนะครับท็อปจันใส่เสื้อเบอร์สิบสามของกองทัพเรือ เอาเสือไปแซกเปิดหลังเท้าเจ้าบูทยกเข้ามาเจ้าแซกปักเข้าให้เรียบร้อย พี่ชัยหมดดักก็ยังครับป๋ายัง ยังไม่หมดนะครับ สามต่อศูนย์เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปท็อปจันปักเข้าให้เรียบร้อย คู่นี้ชิงกันอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ
เดี๋ยวผมกำลังใส่รองเท้าอยู่
เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอาเปิดเข้าป่าเข้าดงไปแล้วดูนะครับออกข้างหลังตาข่ายแล้วครับตอนนี้ มาแล้วแต้มที่หนึ่งของเจ้าท็อปจันทบุรีนะครับหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสามเอาเสือไปเจ้าแซกเปิดเจ้าบูดยกเจ้าแซกเตะใส่เน็ตเรียบร้อยโอ้โห มาแล้วครับสองต่อสาม สองต่อสามท็อปจันเสือไปเจ้าแซกเปิดหนึ่งเจ้าบูดยกเข้ามาเจ้าแซกเตะใส่เน็ตอีกแล้วโอ้โห ไปแล้วครับเจ้าแซกตอนนี้เตะใส่เน็ต ตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วนะครับ วันนี้จะมีการชักดาบขึ้นอีกไหมครับป๋า ตอนนี้ถ้าไทยเชียงกงลงเตะนะครับต้องลงตังไปที่กรรมการก่อนเตะมาเรียบร้อยดี
ถ้าผมเลยข้ามทีสู้ได้ปะ
คู่นี้ชิงกันอยู่ที่ สองพัน บาทชิงกันอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ
เนี่ยมีเงินสดปะเนี่ยผมเอา
สามต่อสามเจ้าแซกเสิร์ฟมาท็อปจันเปิดโยก ปักเขาให้เรียบร้อย
ยังไง
ทักทายทั้งสามสิบหกท่านนะครับเราอยู่กันในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับวันนี้แอดมินสัญจรมาที่หกสิบแปดนะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าบูธเปิดหนึ่ง เจ้าบูธยกเข้ามายกล้นเอา โอ้โห เน็ตจะขาดหัวเข่าจะแตกนะครับตอนนี้เจ้าแซก เจ้าบูธนะครับน้องอายุเพิ่งสิบเจ็ดนะครับ สี่ต่อสามเอาเสิร์ฟไปเจ้าบูธเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าแซกเตะมาใส่เน็ตอีกแล้วโอ้โหเตะเตะสามสี่ทีเตะใส่เน็ตนะครับ เป็นห้าต่อ สามนะครับตอนนี้ ห้าต่อสามเอาเจ้าบูธเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าแซกเตะมาเรียบร้อยดีเตะดีนะครับลูกเนี้ย สามต่อห้านะครับห้าต่อสามนะครับตอนนี้เจ้าท็อปจันนำอยู่เอาเสือไปเจ้าแซกเปิดหนึ่งเอาเจ้าบูธยกเข้ามายกล้นไม่ล้นยกล้นมาอยู่ที่ท็อปจันว่าไงปักเขาให้เรียบร้อย เอาละครับท็อปจันขึ้นนำไปที่หกต่อสามแล้วนะครับ
เล่นไปเถอะเล่นตาม เล่นเหมือนเอามาตรฐานเล่นเหมือนให้เตะแดกก่อน อย่าอย่ากลัวแค่นั้นแหละ
หกต่อสามเอาเปิดหนึ่งเจ้าบูธยกเข้าไปเจ้าแซกเตะเรียบร้อยเอาแล้วครับเริ่มเตะเข้าจุดแล้วนะครับเจ้าแซกสายสาม
ก็ดีเราทุกคนเลย
สามต่อหก
เราได้ตี
เปิดหนึ่ง ยกขึ้นมาท็อปจันเตะมาจากท้ายคอร์ตเอาเจ้าบูธแตกโอ้โห
โอ้ยเฮียลูกนี้นะเตะมา หยอดไม่เนียนไป พอหยอดปุ๊บตะกร้อมันลอย มันไม่
เอาเปิดหนึ่ง เอาเจ้าบูธยกเข้าไปเจ้าแซกเตะยอดไปเจ้าท็อปจันเปิดได้อยู่ยกขึ้นมาท็อปจันมาเตะมาจากท้ายคอร์ดโดนเจ้าบูธเกี่ยวเอาแล้วเจ้าบูธยกเข้าไปเจ้าแซกปักเข้าให้ท็อปจันเกี่ยวได้อยู่เอายกขึ้นมาท็อปจันเตะมาจากท้ายคอร์ดเจ้าบูธเกี่ยวได้อีกเอายกเข้าไปเจ้าแซกปักเข้าให้ท็อปจันเกี่ยวแตกเรียบร้อยโอ้โหกลัวจะได้แต้มนะครับ โดนเกี่ยวของเจ้าบูธนะครับ ถือว่าเป็นคู่วอร์มก่อนนะครับวันเสาร์นะครับเจ้าบูธเจ้าแซกนาวินน้อยนะครับเจอกับอาร์ตท่าเรือในเหลี่ยมหลังเท้าที่สนามพุทธานี ท็อปจันข้ามมาเจ้าแซกเปิดหนึ่งเจ้าบูธยกเข้าไปเจ้าแซกปักเขาให้ออกโอ้โห ทักทายคุณติ๊บรักที่สุดนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามและช่วยแชร์ให้นะครับ แอดมินก็ไลฟ์สดได้อย่างเดียวแล้วครับ ท็อปจันเสิร์ฟมาเจ้าแซกเปิดหนึ่งเจ้าบูธโยกห่างเจ้าแซกเตะใส่เด็ดหรือเปล่าเอาเตะข้ามไปด้วยโอ้โห นี่ครับเจ้าแซกเจ้าบูธนะครับแล้วนาวินน้อยนะครับจะเจอเจ้าอาร์ตท่าเรือวันเสาร์ที่สนามพุทธานีนะครับ ในเหลี่ยมหลังเท้าล่างนะครับข้ามฟรีข้ามหลังเท้าเท่านั้น เอาออกไม่ออกออกไม่ออก แล้วก็ออกนะครับ น้องบูธนะครับใส่เสื้อเบอร์หนึ่งนะครับอายุเพิ่งสิบเจ็ดนะครับถือว่า มีพื้นฐานในเหลี่ยมหลังเท้าด้วยนะครับเจ้าแซกเปิดเอาเจ้าแซกเปิดแตก เจ็ดต่อสามเอาเปิดหนึ่ง บูธยกเข้าไปเจ้าแซกเตะเรียบร้อย สามต่อเจ็ดเอาเสิร์ฟไปเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับลูกเสิร์ฟหมดแรงนะครับตอนนี้ตะกร้อหมดแรงลงสนามฝั่งตัวเอง เจ็ดต่อสามขอบจันเสิร์ฟมาเจ้าบูธเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าแซกปักเข้าให้เรียบร้อย ยกเข้าจุดสวยๆเจ้าแซกเตะหายแน่นอนนะครับ สามต่อเจ็ดเจ้าบูธเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟแรงออกหลังสนามนะครับ ขอบจันเสิร์ฟมาเจ้า บูธยกเข้าไปยกห่างเจ้าแซกต้องเตะประคองไปก่อนลอดเน็ตไป โอ้ยว่างั้นนะครับเจ้าบูธยกไม่เข้านะครับเจ้าแซกก็เตะไม่ข้าม แปดต่อสามเอาเปิดหนึ่งโอ้ไปแล้วครับ สามต่อเก้า ลูกออกนะครับ ขอบคุณทั้งหกสิบท่านที่เข้ามาติดตามในเพจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับ พี่ดาบแกอยู่สอนอไหนถ้าอยู่ตรงนี้ก็สอนอ เพชรเกษมนะครับ เอาเปิด
ต่อไปเจอเต้ยเพชรนะหลังเท้าอ่ะ
สันติชัยประภาบอกเปลี่ยนคู่ครับ จบจากคู่นี้จะเป็นคู่ต่อไปนะครับ เอาเปิดหนึ่ง บูทยกเข้าไปเจ้าแซกเตะเอาแล้วเตะติดเน็ตนะครับโอ้โห
ว่ามันหลังตีนมันยกได้แค่นี้มันก็ดีแล้วมันก็เตะคล้องข้ามไปดิ
สิบต่อสามนะครับเอาเปิดหนึ่งเจ้าบูทยกเข้าไปเจ้าแซกเตะ สามต่อสิบนะครับ สิบต่อสามเอาเปิดหนึ่ง เจ้าบูทยกเข้าไปเจ้าแซกเตะเอาเตะใส่เน็ตอีกแล้วครับโอ้ ไม่รู้ว่าเน็ตสูงหรือว่าเตะต่ำนะครับ สิบเอ็ดต่อสามนะครับลูกเดียวเกมนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเจ้าแซกเตะเรียบร้อยยังมีเกมยังล็อกร้อยอยู่
โทรถามบางที อะไรไม่รู้จะโทรถาม
เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายก ท็อปจัน เอา ยังอยู่นะครับอยู่ที่ท็อปจันจะให้คำตอบฟักเขาให้เอาโดนเกี่ยวเจ้าบูธเอาแล้วเอายกเข้าไป เตะไปก่อน ออก นะครับทักทายคุณตามสบายนะครับ
คนมันจะเป็นอย่างนั้นเสียแต่ก็ปุ๊บไปวัด
อยู่ที่ตกลงเหลี่ยมกันนะครับ แพ้ชนะเป็นเกมกีฬานะครับ สิบเอ็ดต่อสาม ออกนะครับ สามต่อสิบเอ็ด เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาท็อปจันฟักเข้าให้เรียบร้อย ทักทายทั้งห้าสิบสี่ท่านนะครับ วันเสาร์นะครับที่สนามพุทธานีนะครับนาวินน้อยเจ้าแซกแล้วก็เจ้าบูธนะครับเจอกับอาร์ตท่าเรือในเหลี่ยมหลังเท้านะครับ เสิร์ฟได้เฉพาะเจ้านาวินน้อยคนเดียวเจ้าแซกเตะไปโดนเจ้าท็อปจันเกี่ยวขึ้นมา เตะโดนเจ้าบูธเกี่ยวเอาแล้ว ยังหล่นนะครับอยู่ที่ท็อปจันปักเข้าให้ เรียบร้อยจบเกมนะครับท็อปจันทบุรีเอาชนะเจ้าบูธกับเจ้าแซกไปนะด้วยสกอร์สิบสองต่อสามนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยวดูคู่นี้นะครับเป็นโปเมจับคู่กับเจ้าโจ้ นะครับ โปเมจับคู่กับเจ้าโจ้บุรีรัมย์นะครับ เจอกับทีมงานเดินสายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ